สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้ครัวนางน้อยนะคะ ห่างหายจากการทำแนวกินปกติก็เฮ็ดคู่มื้อล่ะค่ะ พอดีก็ยากหลายอย่างก็ไม่ได้ถ่ายได้ทำวันนี้จะอ่อมขี้เหล็กเด้อพี่น้อง อันนี้ขี้เหล็กที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ประมาณห้าหกปั้นนี่แหละค่ะ ต้มไว้จืดแล้วค่ะสองน้ำพอละค่ะนางน้อยต้มนี่ อันนี้เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ หอมบัวบ้านเฮานี่แล้วก็ผักอีตู้ค่ะ ใส่หมูสามชั้นเลยพี่น้องมื้อนี้สามชั้นนี่ดีค่ะ มันหลาย อันนี้ก็ตามเตรียมเลยเครื่องตำค่ะพริกตะไคร้หอมแดงค่ะ ใส่เกลือจักหน่อยนึงลงไปแล้ว ยังบ่ได้ตำค่ะเหลือน้ำยานาง ก็สิมาอ่อมแซ่บๆมื้อนี้แนวกินบ้านๆไข่มดแดงซื้อย่านบ่ได้ใส่อยู่พี่น้องไอ้แพงแท้ๆโลละหนึ่งพันนะคะ ไข่มด แต่เมื่อเช้าหมกกินอยู่ ผักอีตู่หน้าเฮาหอมๆเลยพี่น้อง หมูสามชั้นเรา เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะเหลือแต่ท่าน้ำยายนางแล้วก็โขลกเครื่องแกงค่ะ นี่ก็ต้มเรียบร้อยแล้ว มาตำ เรือเข้าเบือค่ะ เดี๋ยวตำอันนี้เสร็จแล้วจะเอามาใส่ ข้าวหมาของเรา ใส่ตะไคร้ลงไปหอมแดง ช่วงนี้โรงเรียนทางนางน้อยกับ หอมแดงกระเทียมค่ะกำลังออกผลผลิต มาแล้วค่ะ
อืม
ใส่ความนัวเข้าไปแล้วค่ะปลาร้าปลาแดกใส่เข้าไปแล้วค่ะ เอาเลยค่ะ น้ำยานางค่ะ
เอาข้าวเบื่อมาดูค่ะ
เอาน้ำยานางลงก่อน
เดี๋ยวสิไปอั่นคั่วซะก่อนอัน
เบิ่ง กระซอนผีสิง
เดี๋ยวก็โซดีบ่มา
พยาเอานี่ละตำนานน้ำยานางเนี่ยปั้นเองค่ะเอาคุ้นๆเลย โอ้ยลายตา ตำข้าว ตำข้าวเบือลงแล้วค่ะ
มันมีบอกเราไปเนาะลูก มันรู้ว่ามันใหม่ นี่นะนี่ด่ามา ผมแบบ มีเนาะ
เรามารวน เนื้อหมูก่อนค่ะ หมูสามชั้นมันๆ
เฮ็ดกินนะ
กำลังรวนนะคะ
บ่นไปมึงซื้อน้ำยามาให้มึงติ่มตลอด
เราก็มาเพิ่มน้ำยานางอีก นี่ ผสมลงไปหมดแล้วค่ะ
อีเกียกับแม่น เออแล้วสิโทรตื่นหรอกอ่า บักตุ้ยกับแม่น
เดี๋ยวเขาสิว่าว่าอ่อมหมูสามชั้นใส่ขี้เหล็ก
อย่าลืมสับอึให้นะแม่เขาจะไป
เอายังใส่บัดนี้
ตามไปแล้ว เสียงเดือดก็มาแล้ว อ่อมขี้เหล็กแนวกินบ้านๆ ขาดแต่ไข่มดค่ะ ความแซ่บความนัวไม่ไปไหนเสีย ค่ะแต่มันสุกแล้วค่ะพี่น้อง หมูก็สุกแล้ว แนวกินบ้านๆยาระบายยานอนหลับอย่างดี อ่อมขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นจุกๆ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะ มากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้ออ่อมขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้นของเรา แนวกินบ้านๆ ของเราวันนี้นะคะ มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บน้ำ